พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกวินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนสาวกสังโฆอาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา สิ
พาหุงสหัส
สมภินิมิตสาวุทันตังคาริเมขลังอุทิตโพราสเสนมาลาทานาทิธรรมวิธินายิตวะมุนินโท ตันเตชะสะภวตุเต ชยมังคารานิมาราติเลกัมมภิโยจิตสะภราติงโกรัมปนาลวะกัมมะธรรมทัตถยาคังคติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต ชสาภวตุเตชยมังคลานินาลาทิริงกจวรังอติมัตตภูตังทาวากิจักกรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมพุเทกวิธินาจิตวามุนิโท ตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิโวกิตกาคมติหะตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปทะปุริมารวันตังเยทิวิสังขตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอายพุทธวจนังชนกายมาเท ตันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโล
ความที่ก็ได้ดอกเอาได้ไทยแต่มันมาคล้องถวายเอา ไปเอามาตุ้มลงในหลตุ้มในอย่าทับทับ แล้วก็ได้มาคล้องของไป พระมาถวาย ไปแก่พระยาบาทเอาก็ได้ แล้วเรามาถือความอย่างนั้น ถือ
โลโล จับถวายสะกอนจังค่อยเอาเข้ามาถวายกันว่าสันว่าได้จับของเจ้าของนี่แบบนี้
ถวายควรถวายสะก้อนถวายควรถวายสะก้อน
เปลี่ยนแบบไม่ติ
จะคอยเอาไปจ่ายพอใจไม่ใช่นะ
กล่าวคำถวายสะกอนจังค่อยเอาเข้ามาสันตัวสะเก้า ว่าสันไม่ได้จับกับตาเจ้าของถวายติ
มาเป็นหัวหน้า ถ้าว่าความถวายไปเจ้า ไปมันหลง
ตามตะเกานี่ต้องกล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วจังไปนำเอาของมาถวายพระภิกษุสงฆ์ เพราะว่าจากกตาของไผของมันมันค่อยสิถือ แม่นบ่ นั่นละ อันนี้พวกเจ้าเดี๋ยวมากองกันไป